อยากจะให้รู้ว่าการทำงานนะทำงานด้วยใจกับทำงานเอาเพราะค่าจ้างเนี่ย ท่านว่า ท่านว่าใครใครจะ ท่านว่าใคร จะรักมากกว่ากัน ระหว่าง เหมือนกับมีแกะอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ เจ้าของแกะก็เลี้ยงแกะมาสักปีหนึ่งอะ สองปีสามปีอะไรเงี้ยก็เลี้ยงมาเรื่อยทีนี้เมื่อแกะมันเยอะนะครับ ก็เลยต้องจ้างคนมาช่วยเลี้ยง ถามว่าการจ้างคนเนี่ย ก็คือเขาก็ได้ค่าจ้างใช่ไหมครับ แล้วถามว่าเขาจะรักแกะของคุณไหม <laughs> คุณเป็นเจ้าของแกะเจ้าของฟาร์มเจ้าของวัว เจ้าของแพะอะไรก็ช่างนะ คุณเลี้ยงมาหนึ่งปีคุณเข้าใจแกะตัวนี้ดีคุณเข้าใจแกะทุกตัวเพราะคุณเลี้ยงมากับมือนะครับ หลังจากวันนั้นคุณเหน็ดเหนื่อยละคุณแบบคุณต้องทำอย่างอื่นละคือแกะมันเยอะขึ้นคุณดูแลไม่ไหวหรอก คุณจึงจึงต้องจ้าง ผู้ผู้เลี้ยงแกะผู้เลี้ยงงัวผู้เลี้ยงแพะมา เพิ่มนะครับหนึ่งคนสองคนสามคนก็แล้วแต่เพราะว่า จำนวนแกะประชากรแกะมันเยอะขึ้นนะครับแล้วทีนี้ เมื่อเมื่อคนที่มารับจ้างเลี้ยงแกะเขาได้เงินค่าจ้าง นะครับ แล้ววันหนึ่งนะเจ้าของแกะ ปรากฏว่ามีคนเลี้ยงแกะอีกฝูงหนึ่งอันนี้ ก็มาโจมตี ทำให้แกะฝูงนี้นะครับมีปัญหา เสร็จแล้วไอ้คนที่เลี้ยงแกะเนี่ย <coughs> มันก็ได้ค่าจ้างบ้างไม่ได้บ้าง จริงๆแล้วเจ้าของแกะก็บอกว่าเลิกจ้างไปเลยพอเถอะเดี๋ยวจะเลี้ยงเอง ปรากฏว่าไม่เป็นไรเขาก็ อยากจะเลี้ยงแกะเพราะเขาก็ผูกพัน ผมถามว่า ระหว่าง คนที่รับจ้างเลี้ยงแกะกับเจ้าของแกะ คุณคิดว่าใครจะรักแกะฝูงนั้นมากกว่ากัน <laughs> พูดให้คิดนะครับ ถ้าคุณดูอยู่ตอบคอมเมนต์ผมหน่อยนะ ไอคนที่รับจ้างเลี้ยงแกะกับเจ้าของแกะใครจะเรียกรักแกะฝูงนั้นมากกว่ากันนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เลี้ยงแกะนะครับ ที่ได้รับค่าจ้างจะรักแกะมากเท่ากับเจ้าของแกะเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแกะ นิสัยของแกะมัน ลักษณะของแกะ <coughs> ขนมันจะเยอะ ขนเยอะแล้วนี้ มันจะบังตานะครับ เมื่อขนแกะบังตา มันก็จะแทงตาบ้างอะไรบ้างขนมันนะมันจะทำให้ ให้ขนไปแทงแล้วทีนี้มันก็จะเคืองระคายเคืองแล้วทีนี้เมื่อดวงตาเราระคายเคืองมันจะขับน้ำลื่นๆเมือกๆออกมาเรียกว่าขี้ตานะครับ ทีนี้เมื่อขี้ตาออกมาเยอะๆแล้วก็แกะก็จะถูอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งไม่มันไม่เหมือนคนจะต้องแคะต้องอะไรดีๆแกะก็จะถูไปเงี้ยยิ่งยิ่งถูยิ่งมัวเพราะว่า ขี้ตามันมันเปิดทั่วไปหมดยังขนอีกนะครับ นั่นแหละ เขาถึงต้อง มีผู้เลี้ยง ที่ตัดขนแกะออกนะครับ เพราะนั้นแกะมันตาฟาง ถ้าไม่มีใครดูแลแกะ แกะมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ ไม่มีการตัดขนออกเนี่ยแกะมันก็อยู่ลำบากเคยเห็นแกะแบบขนหนาๆไหมปึกปักแบบหนามากๆอะหนาแบบ หนาชนิดที่ว่าเดินเดินลำบากอะกินก็ยากนอนก็ยากเดินก็ยากอะไรเงี้ยเขาถึงตัดขนออกนะครับ เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ต่อได้นะครับ แบบนี้เหมือนกันนะครับ ครอบครัวหมาดำก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีไอ้พวกล่อลวงแบบเนี้ยนะครับไอ้พวกรับจ้างเลี้ยงแกะเนี่ยมาดูแลแล้วก็ เป็นแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้รักครอบครัวแกะจริงๆหรอกนะครับไม่ได้รัก ไม่ได้รักฝูงแกะจริงเพราะว่าเขารับจ้างเลี้ยง <laughs> คนที่เป็นเจ้าของแกะเท่านั้นคนที่ คนที่ดูแลฝูงแกะคนที่ไปหาฝูงแกะคนที่ไปรับแกะมาเลี้ยงดู คนที่ทำคลอดแกะคนที่ ฟูมฟักทนุถนอมแกะคือเจ้าของแกะตัวจริงเท่านั้นถึงจะรักแกะฝูงนั้นอย่างจริงจังและจริงใจ นะครับถึงถึงจะมอบสิ่งดีๆให้นะครับ ส่วนผู้รับจ้างเลี้ยงเมื่อเขาไม่ได้ค่าจ้างเขาก็ไม่อยากเลี้ยงแกะ ของฟาร์มนั้นหรอกนะครับ มีหนำซ้ำเมื่อเห็นประโยชน์นะครับ วันหนึ่งมีหมาป่าบอกว่าถ้า ให้ ล่อลวงแกะมาให้เรากินได้นะ เราจะไม่กินเจ้าอย่างเงี้ย <laughs> หมาป่ามาล่อลวงแกะนะครับแกะตัวนั้นเดินหลงป่าไปนะเสร็จแล้วไปเจอหมาป่าหมาป่าบอก จะกินเจ้าแต่แกะบอกว่าอย่ากินข้าเลยเพราะข้ายังมีลูกมีเมียต้องดูแล ปรากฏว่าหมาป่าบอกแกะตัวนั้นว่า ถ้าเจ้าไม่ให้ข้ากินเจ้าเจ้าก็เป็นหลอกแกะตัวอื่นมาให้ข้ากินอย่างนี้นะครับแล้วข้าจะปล่อยชีวิตเจ้าไป ข้าจะปล่อยเจ้าไปไว้ชีวิตของเจ้าเสร็จแล้วแกะตัวนั้น ด้วยความที่อยากมีอิสรภาพอยากมีผลประโยชน์ เขาแกะตัวนั้นก็จึง ไป หลอกแกะทีละตัวทีละตัวทีละตัว เอามาให้หมาป่ากินนะครับ เมื่อหมาป่ากิน อิ่ม มันก็มีฝูงนะครับมันมีลูกมีเมียมีเพื่อนมันก็ชวนเพื่อนๆมันมากินอีกนะครับ ท้ายที่สุดคืออะไร ฟาร์มนั้นก็พินาศลงไปเพราะอะไรเพราะว่ามีแกะ อีกตัวหนึ่งมันทรยศหักหลัง <laughs> เพื่อนนะครับ ทรยศหักหลังเพื่อนนะครับผมจะบอกให้นะครับบอกความจริงให้เลยนะครับว่า ไม่มีหรอกผู้เลี้ยงแกะจะมาลักแกะเท่ากับเจ้าของฟาร์มแกะนะครับนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรใดไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวใดนะครับนะเมื่อโดนหลอกลวงเมื่อโดนล่อลวงแล้วนะครับจะทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยกและพินาศลงไปเพราะฉะนั้นนะครับจงเข้มแข็งรักษากันไว้ รักษาใจกันไว้สามัคคีกันไว้นะครับ เราจะไม่โดนหลอกไม่โดนล่อลวงเหมือนกับแกะฝูงนั้น <laughs> นะครับเพราะเพราะอะไรก็เพราะว่า คนกับสัตว์มันก็เหมือนกันตรงที่เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองสัตว์เนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งอะไรได้เลยนะวิ่งหนีโดยที่แบบว่าถ้าเจอ สิงโตถ้าเจอสัตว์กินเนื้ออะไรมาเนี่ยมันทิ้งเลยนะครับทิ้งฝูงเลยก็มีนะน้อยนักน้อยหนาที่เราจะเห็นฝูงมาช่วยฝูงนะครับน้อยนักน้อยหนา เพราะฉะนั้นนะครับ คนก็เป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหมือนกันเพราะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับโดยที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมไปทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับเพราะนั้นถ้าท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวท่านเป็นหัวหน้าในองค์กรหรือเป็นเจ้าขององค์กรอะไรก็แล้วแต่สักหนึ่งองค์กรสักหนึ่งสถาบันนะครับ จงตระหนักไว้เสมอว่านะครับท่านจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นแน่แท้ <laughs> เหตุการณ์อะไรก็คือเหตุการณ์ยุยงปลุกปั่นเสี่ยมสอนนะครับยุยงให้ผิดกันยุยงให้องค์กรแตกไม่เกิดจากในองค์กรก็เกิดจากนอกองค์กรเพื่อที่จะมายุยงให้กับท่านได้ แตกแยกทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าผลประโยชน์ของเขาทั้งนั้นนะครับ ผู้เลี้ยง ที่ดีเป็นต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับผู้เลี้ยงที่ รับค่าจ้างไอ้นั้นไม่รักแกะฝูงแกะอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> เอาเข้าเรื่องตะข่ายเด้อนี่ ตะข่ายของ